กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการ ดาวน์โหลดPower อันนี้นะก็เป็นแอปตัดต่อนะแป๊บนะครับผมก็ เป็นแอปอันนี้นั่นเองนะ Power นี่ครับ ครับผม นี่ก็ให้เราชมดาวน์โหลดใน Play Store มานะโอเคนะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็ทำการ ไปดาวน์โหลดไอ้เจ้านี่มานะครับ นะ Lucky อันนี้นะครับก็กดเข้าไปนะ หากใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นเนี่ย ก็ลิงก์ description นะก็ทำตามให้มัน เสร็จถอนการติดตั้งอะไรพวกนี้นะ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวผมจะสอนรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นั้นให้ชมเลือกแอปนะเป็น Power นี่นะฮะ จากนั้นไปที่คำว่าเมนูแพดนะ จากนั้นกดคำว่าสร้างไฟล์ APK นะอันนี้ก็ไม่ต้องอัปเดตนะฮะ สร้างไฟล์ APK ที่ได้รับเปลี่ยนนะ จากนั้นไปที่คำว่า APK ที่สร้างใหม่เพื่อจำลองการซื้อแอปและ LVL นะจากนั้นก็ทำการกดสร้างแอปนี้ใหม่ทันที นะ อาจจะรอนานสักครู่นะครับผมตัดไปเลยแล้วกัน มันต้องขึ้นสีเขียวประมาณ3อันหรือ2อันนะอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้นะ โอเค แล้วกดคำว่าไปที่ไฟล์นะครับผมแต่แล้วกดคำว่าถอนการ ติดตั้งและติดตั้งใหม่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ แล้วทีนี้ผมก็จะทำการไปที่ ไฟล์สอนดาวน์โหลดนะโอเคเข้าไปที่ Google Chrome หรือ Google ก็ได้นะ ผมจะสอนนะ เดี๋ยวผมขอเบอร์อันนี้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นงานของผมนะ ต้องขออภัยแล้วก็ลัคกี้นะ เขียนไงวะ เนี่ยเป็นลัคกี้อันนี้นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วให้ทำการดาวน์โหลดอันตัวล่าสุดเลย นะครับผม การดาวน์โหลดไปนะ ส่วนใคร เนี่ยก็ดาวน์โหลดไปนะตรงนี้ ครับ มันก็จะมีหลายอันอยู่นะก็ ทำการดาวน์โหลดอันแรกไปเลยนะกันนะ อันนี้โฆษณาก็กดออกได้เลย เป็น นี่แหละ เอาที่2ก็ได้อะ ลองดู ไม่ได้เอาใหม่ นะครับผมอันนี้คือได้เอา เดี๋ยว มันก็ทำการเด้งไปที่ อันนี้นะครับผม จากนั้นท่านเนี่ยทำการดาวน์โหลดไปเลยนะ ผมจะทำการดาวน์โหลดให้ดูเลยแล้วกันนะ ถ้าเสียงเบาหรือมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังนั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอสักครู่นะ อาจจะโหลดช้าหน่อยก็ต้องขออภัย โอเคครับกดคำว่าจัดเก็บไฟล์นะ โอเคกดติดตั้งไปเลยนะ ติดตั้งไปเลยท่านผู้ชม อันอาจจะขึ้นอันนี้นะเพราะว่ากดคำจากนั้นกดคำว่ารายละเอียดนะ กดคำว่าติดตั้งต่อไปนะ แอปนี้มันถูกแบนโดย Play Store นะครับก็ มันหาดาวน์โหลดที่ Play Store ไม่ได้นั่นเองนะซึ่งอันนี้มันมี ขึ้นอยู่แต่ก็ช่างมันนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการกดเปิดเลยครับ กดอนุญาตฮะ กดคำว่าใช่นะโอเคครับ แล้วนั้นก็จะทำการ render นะก็ต้องรอสักครู่นะ นี่ครับผม กดอันนี้อนุญาตจากแหล่งที่มานี้นะ โอเคครับกดติดตั้งไปเลยนะ อัดอยู่หรือเปล่าเอ่ย อัดอยู่โอเคนึกว่าไปอัดนะ รอต่อไปฮะ โอเคครับ จากนั้นให้ทำการกดเปิดนะ แล้วก็ทำตามวิธีข้างต้นได้เลยนะท่านผู้ชม มันอาจจะขึ้นแบบนี้ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะ มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ส่งแอปที่ไม่รู้จักทุกครั้งอะไรเนี่ย ไม่ส่งแล้วกันนะครับผม โอเคก็จะกดอันแรก กดอันนี้ไป มีถอนติดตั้งแอปนี้ไหมกดถอนไปเลยครับ ใช่หรือเปล่าผมก็ลืมแล้ว โอเค หรือว่าผิดวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคครับผมไม่ได้ลบนะ เมื่อกี้คือลบสำเร็จนะ จากนั้นก็ทำการกดเข้า power นี่เลยนะ แอปตัดต่อนะ จากนั้นก็ทำการ กดอนุญาตอะไรให้เรียบร้อยนั่นเองนะ ผมนั้นก็ทำการสร้างโครงการนะ เป็น 16:9 นะ โอเค มันอาจจะมีลายน้ำตรงนี้ก็ทำการกดลบไปเลย แล้วก็ กดสมัครไปเลยนะทุกคนนะ หรือเปล่านี่แหละก็ลืมละ โอ้นะ คืออันนี้ผมกด ไปแล้วไง นี่พรีเมียมนะ เห็นไหม กดไปแล้ว เห็นไหม ก็กดพรีเมียมไปเลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี บาย โอเค ไปละ เย้